ตอบคำถามเพื่อนท่านนี้นะคะ ที่ถามว่ากปวคืออะไร และจะยื่นเอกสารได้ทางช่องไหนบ้างค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะกปวย่อมาจากกองทุนประกันวินาศภัย มีฐานะเป็นนิติบุคคล มีวัตถุประสงค์เพื่อคุ้มครองเจ้าหนี้ ซึ่งมีสิทธิ์ได้รับการชำระหนี้ ที่เกิดจากการเอาประกันภัยในบริษัทประกันภัยที่ถูกเพิกถอนใบอนุญาต ประกอบธุรกิจประกันวินาศภัย และเพื่อพัฒนาธุรกิจประกันวินาศภัยให้มีความมั่นคงและมีเสถียรภาพค่ะ สำหรับการยื่นเอกสารเมื่อได้รับการยืนยันสิทธิ์แล้วนะคะ สามารถยื่นได้สามช่องทางนะคะ ก็คือช่องทางไลน์แล้วก็ส่งทางไปรษณีย์หรือว่าเราจะยื่นด้วยตัวเองที่สำนักงานคปภ.ทั่วประเทศ หรือว่าที่กองทุนประกันวินาศภัยก็ได้นะคะ จากคลิปต้นฉบับจะเป็นกรณีของบริษัทสินมั่นคงประกันภัย จะยื่นเมื่อไหร่ยังไงเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับคุณลูกค้าสินมั่นคงนะคะ ถ้าหากว่าติดต่อตัวแทนเดิมไม่ได้ อยากจะให้เราช่วยเหลืออะไร ก็ทักทายถามมาได้นะคะ เรายินดีให้การช่วยเหลือเพื่อนๆค่ะ หรือว่าถ้าหากว่าท่านต้องการที่จะต่อพรบหรือทำประกันรถประกันชีวิตประกันภัยทุกชนิดในราคาในราคาสมาชิกนะคะ จากบริษัทประกันภัยทั้งประกันชีวิตและประกันวินาศภัย สี่สิบ กว่าบริษัทนะคะ ก็ทักทายถามมาได้ค่ะ เรายินดีให้บริการทุกท่านนะคะ